บอกคุดหูถมเลยนะถมแล้วมันบอก คนไหนมาจ้าก็จะไปเอาได้หลายเด้อ
ไหนเห็นล่ะ
มาเพ่มาเพ่โฮมอยู่เพ่
หาหอยเลย หาหอย หอยด้ามึงเฝ้าหลานมึงพ่อง อันนั้นหลานมึง <laughs> บ้านละออนมาเล่นน้ำ
มาจีสุกี้ กูมาซื้อให้มึงเลยเด้อ บอกซองหน้ากูแล้วเนี่ยกูมาหามึงกินมันย้อนจะเนี่ย เด้อ
ขุดขุดขึ้นมาเหมือนขุดเปิ้นบ่ได้กะ
อเดโดมาน่ะ
Duduk sini matang. Abang orang Kedah.
โอ
อื้ ม
ล่ะ
Abang orang
โอ้กำ
โอ
อ่านี่
้
ยกใส่อันนี้แล้วก็ช่วยๆด่ะ
Ah, abang orang Jerlun.
โอ้จะกระโลน
No, adik adik dia ke calon homon.
Ah, dekat Jitra pun banyak dia beradik.
อืม
Ni, meng tengok ni, ni semua dia ni.
อันนี้หาเจฮาวาsemua cariนะ
Tampakกูจะลีไปตาย
เจ้าว่าดอกajak dia suruh buat kutu ku ni kutu ku ni.
ถ้ามาตุงเจ้าว่าไม่ได้กิน
อันนี้อันนี้นี่ป้าน้องเป็นคนสอนถ้าหวังเปิงมันนี่ไม่ได้กินอะ
<laughs> กูตบปากเตะ
หวังเปิงคนเท่านี่มันได้กินอะนี่เขาสอนทั้งนั้นเนี่ยอย่างก็คือได้สอนเท่าแล้วเนาะ
อ่านอกเขาสอนมันแหละ อูจันนี่
Bawa balik sana.
Ya. Bawa balik kita tak bisa makan tu makan sedap.
Mana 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 dah.
Hmm, mana ni?
Balik balik.
Asal lagi balik ah. Mai.
ไม่ kemarin ni.
Ah, bawa aja. Bolang potoi.
Ha, bawa air. Dia takut dia nanti.
Potoi bawa balik pi hilang, bawa balik pi hilang. Segi pamat je potoiไปละห่อสิ้นไปหมดเลยน่ะ Hari tu mai dah sekali sekali dok tentu saja. Boleh banyak.
Hmm, dulu banyak.
Dia tunggu makan.
Banyak.
Dia tunggu makan di rumah hari ni. <laughs>
Lagi telefon jatuh lah. Dah lagi.
Pergi ke dia. Jatuh cali kan tak pakai lah. Biar pergi ke dia. Kita pergi cerita tu. Pergi Suki. Doi lan.
Bawa kaki kamera duk ada di dalam bed. Tak.
เป็นเอ้ยเดี๋ยวกันเลยจะเอา มีดวางกัน
Tak bawa mai pun.
พ่อไหนมึงเนี่ยเนี่ยให้มันเปลี่ยนการไปได้พอดิ นี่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 
นี่มีหลายอยู่มีหลายอยู่
เออ
มีหลายอยู่
โคตรไปปืนหน่อยมันจะอยู่ปืน อันที่
ถ้าหวังอุ้ยนี่นะมันจีจ้างหามได้เด็ก
ได้เด็ก พอพออุ้ยยกสักลีโดพออุ้ยยกสักลีเอามึงพออุ้ยเนี่ย
เยอะ
<laughs> มึงพออุ้ยยกสักลี
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ของอุ้ยยกยกข้างหนึ่งนะอันนี้ของเขายก มีแต่ขี้เปอะ
นี่กันเนี่ย นี่พออุ้ยยกข้างหนึ่งนี่ <laughs>
เปิ่นยกข้างแล้วได้เต็มเพชรของเขายกไม่ก็ขี้เปอะ
Tak bo ka sakit tangan bo ka payah nak pakai. Payah nak buat kerja. Oh lo sakit kaki dia kosok kena kosok hilang.
เอาว่า
Kieu kin kaki. Apa orang kata tarik makarong.
ตะคริว
Kaki. Hmm. Dia kaki tu tak elok dah. Aduh sakit.
ก็ขึ้นไปก่อนแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นแล้ว มึงมานั่งนี่ท่าเลย
เออในนั่นนั่งนี่ท่ะแล้วน้องก็เคาะไปพังๆเนาะ
เออมึงเคาะใส่นี่นะเดี๋ยวพี่เอาถังขึ้นบนก่อน
อ่า
จ้าง
แล้วแล้วก็ไปถึงมันก็แบ่งให้เปิ้นกินด้วยนะ
ฮะก็ว่าจะนั่นนะ
<laughs> ถ้ามาแบ่งให้กินก็เตี้ยวจีนังเขา
อีให้กินก็บ่ให้กินก็บ่ให้ ดูพอเนี่ย สี่ห้าหกครั้งไอ้ห้าแกนหกแกน หกแกน พอเปิ้นแล้วยกกำหนึ่งได้เป็นสิบ
<laughs> เดี๋ยวกาแฟเขาจึงได้กินเป็นยังไทยลูกไปพัง
เป็นอย่างเขาจะไม่ให้กินกันเนาะ มันไปฮัตตี้ก็เขาจะไม่ให้กิน นะ
Itulah, sampai hati tak bagi kita makan. Angkat lima kali dapat dua biji. <laughs>
มันมาเป็นเมียแข้ง หายไปแล้วหันก่อน ตัวประจ้างตัวประจ้างโคตรตัวเอาปากนี่โคตรเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ปีจะขึ้นไปกะ
บักขึ้น
โอ้ ก็นึกว่าจะขึ้นไปอีก
ขึ้นไปก็เดี๋ยวปี
เอาพอแล้วนะ
เอา
มันจะพอแล้วนะ
เออ